เวลาเราพูดถึง Digital Economy เนี่ยมันใหญ่ขนาดไหนก่อนนะครับ
ค่ะ
ในประเทศจีนเนี่ยนะครับตัวเลขมันเพิ่มสูงขึ้นมูลค่ามันเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับปี 2019 เนี่ยเศรษฐกิจดิจิทัลของจีนเนี่ยคิดเป็นประมาณสัก 30% ของ GDP
อือฮึ
ซึ่งมหาศาลนะฮะเพราะอย่า
โอ้
ค่ะ
ลืมว่า GDP จีนนี่ 17 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ตัวเลขล่าสุดนะปี 2022 เนี่ยเศรษฐกิจดิจิทัลของจีนเนี่ยขึ้นไปถึง 50.2% ของ GDP ละ ก็คือครึ่งหนึ่งของระบบเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเป็นเศรษฐกิจดิจิทัล
โอ้โฮ
แต่ถามว่า ขนาดนี้มันใหญ่ไหมนะครับแน่นอนถ้าเทียบกับประเทศที่ พัฒนาเรื่องนี้มาก่อนใครนะครับแล้วก็เป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา
อืม
สหรัฐอเมริกาเนี่ย GDP ของเขาอยู่ที่ประมาณ23ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเกือบ 60% ของเศรษฐกิจของเขาเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่วางอยู่บนเศรษฐกิจดิจิทัล
อืม
เพราะฉะนั้นมันถือว่าเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยถือว่าเป็น ภาคการผลิตที่ใหญ่มากลองนึกดูว่ามหาอำนาจ2คนของโลกเนี่ยขนาดของเศรษฐกิจดิจิทัลก็เกินครึ่งของเศรษฐกิจของเขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
อืม
เวลาเราพูดถึงเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะแบ่งการให้บริการออกมาเป็น5ประเภทนะครับประเภทแรกก็แน่นอนที่เราคุ้นชินกันก็คือ e-commerce
ค่ะ
ใช่ไหมพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ในอเมริกาเราก็อาจจะคุ้นชินกับ Amazon ใช่ไหมขายทุกอย่างใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ กับแต่ว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ eBay นะครับ
อืม
อืม
ในจีนเนี่ยแน่นอนในอดีตเราก็จะพูดถึงเถาเป่า ใช่ไหมเถาเป่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่เลยนะครับแล้วก็ ออกต่างประเทศไปหลายประเทศแล้วด้วยนะครับแล้วก็แน่นอนอีกเจ้าหนึ่งที่อาจจะเคยมาประเทศไทยแต่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็คือจินตง
อืม
หรือว่า JD.com นะครับ แต่ว่าไอตัว e-commerce เหล่านี้เนี่ยมันเป็น e-commerce แบบที่เก่าแล้วตอนนี้กำลังถูก
อืม
disrupt นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย
อือฮึ
e-commerce พวกนี้ก็คือเปิดแพลตฟอร์มนะเหมือนกับเปิดตลาดแล้วให้ใครต่อใครมาขายสินค้าก็ได้จะเป็นรายเล็กรายใหญ่ก็มาใช้ตลาดอันนี้ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ขณะที่เดี๋ยวนี้มีแพลตฟอร์มใหม่ ที่เป็นเน้นเรื่องของการขายโดยไปบริหารจัดการเรื่องของ demand โดยตรง
อือฮึ
นั่นก็คือพินตัวตัวหรือว่า Tmall
ค่ะ
ใช่ไหมที่ไปรวบรวมความต้องการของผู้ซื้อมาแล้วเอาความต้องการของผู้ซื้อเนี่ยไปเสนอกับโรงงานเลยแล้วเหมาซื้อสินค้าจากโรงงานมาแล้วเอามาขายกับผู้ซื้อโดยตรงโดยตัดตัวกลางทั้งหมดออกไป
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อตัดพ่อค้าคนกลางราคาสินค้าก็ถูกลงไปอีกนะครับหรือว่า e-commerce ใหม่ๆของจีนอย่างเช่น Shein นะครับ CHEIN Shein เนี่ย
อือฮึ
ตอนนี้เป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ขายดีเป็นระดับต้นๆของโลกนะครับ ระดับเดียวกันกับ Zara ระดับเดียวกันกับ Uniqlo อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
กลุ่มนี้คือกลุ่ม e-commerce นะครับ กลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่เรารู้จักกันในนามโซเชียลมีเดียนะครับ อย่างเช่นที่ระดับโลกก็ Facebook Instagram X WhatsApp ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ในประเทศจีนเนี่ยเขามีแอปของเขาเอง อย่างเช่น X ของจีนก็จะเป็นหวยปัว
อืม
นะครับWeChat นะครับก็อาจจะคล้ายๆกับ WhatsApp คล้ายๆกับ Line แล้วก็ถ้าทั่วโลกมี TikTok ในจีนเองก็จะเป็นโตวินนะครับซึ่ง
ค่ะ
ความแตกต่างก็คือ ตัวโซเชียลมีเดียในทั่วโลกเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นการสื่อสารใช่ไหมครับ มันจะเป็นการสื่อสารสองทางที่ผ่านแพลตฟอร์ม แต่ในกรณีของจีนเนี่ยมันผนวกเอาสิ่งที่เรียกว่าซูเปอร์แอปเข้าไปด้วย
อืม
ซูเปอร์แอปอย่างเช่น WeChat เนี่ยมันบวกเรื่องของการชำระเงิน เข้าไปด้วยเรียกว่า WeChat Pay ใช่ไหมครับหรือว่า
อือฮึ
อืม
Weixin มันรวมเอาเรื่องของแอปจองตั๋ว แอปธนาคาร แอปจองตั๋วเครื่องบิน แอปจองโรงแรมนะครับ ทุกสิ่งอย่างเข้าไปหมดนะครับ รวมถึงพวกวิดีโอสตรีมมิ่งเข้าไปด้วยนะครับ
อ
เพราะฉะนั้น
ืม
ในจีนเนี่ยโซเชียลมีเดียพวกนี้มันเป็นซูเปอร์แอปที่ใหญ่กว่าแค่โซเชียลมีเดียธรรมดา
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่ 3 ก็แน่นอน FinTech นะครับ FinTech เนี่ยระดับโลกแล้วก็จะรู้จัก PayPal Apple Pay ใช่ไหมครับ ในจีนก็จะมี Alipay มี WeChat Pay มี WeBank มี MyBank นะครับ ซึ่ง ในจีนเนี่ยก็ ตลอดช่วง 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาไม่ใช้เงินสดกันไปเรียบร้อยละ
ค่ะ
นะ
อืม
ผมเองไปเรียนหนังสือที่ประเทศจีนก็ไม่เคยได้จับเงินสดเลยนะครับ ก็ใช้แต่เฉพาะการสแกน QR code barcode กันตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทุกคนด้วยนะครับ ทุกอาชีพด้วย แม้กระทั่งขอทานก็มี QR code นะครับ เพราะฉะนั้น ในหลาย ๆ ประเทศก็ไปในเทรนด์นี้นะครับ อินเดียก็ไปในเทรนด์นี้นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ 4 นะครับ ก็คือกลุ่มที่เราเรียกว่า on demand service on demand service เนี่ยมันยังแบ่งออกมาเป็นอีก 3 กลุ่มย่อย on demand service กลุ่มแรกก็คือ streaming ก็คืออยากดูเมื่อไหร่ต้องได้ดูอ่ะใช่ไหมครับ
อืม
Netflix Amazon ใช่ไหมครับ หรือว่าถ้าเป็นเพลงก็ต้อง Spotify ในจีนก็จะมีแพลตฟอร์มนะครับของเขาเองนะครับ iQIYI อย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ก็สามารถที่จะใช้ในการดูคลิปวิดีโอได้ตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนตามแต่เวลาที่เราต้องการ กลุ่มที่ 2 คือ ride hailing ride hailing ก็คือ logistics ใช่ไหมลองนึกถึงภาพ Uber Grab Gojek Lyft นะครับ
อืม
ในจีนมี Didi มี Waymo แล้วก็มี Apollo Go แต่สิ่งที่จีนแตกต่างจาก ride hailing ทั่วไปก็คือในจีนมีผนวกบริการบางเมืองเรียกว่า Robo Taxi
โอ้
อื
Robo Taxi ก็คือเรียกรถมาแต่ไม่มีคนขับนะครับ
ม
มีแต่เฉพาะรถแล้วคุณก็นั่งอยู่ในรถนั่นแหละแล้วมันก็พาไปถึงที่ได้นะครับ
ตอนนี้เขาของเขาใช้ได้จริงๆแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
ของเขาใช้ได้จริงๆแล้วครับแล้วก็อย่างในเมืองใหญ่ๆก็เริ่มเอาไปทดลองในบางพื้นที่และอย่างใน
ว้าว
ค่ะ
อู่ฮั่นอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็มีการใช้แล้วนะครับซึ่งแน่นอนเราก็จะเห็นคลิปใน YouTube ใน TikTok บ่อยๆอ่ะที่ไอ้รถพวกนี้มันเกิดเซ็นเซอร์ผิดพลาดแล้วมันก็ไปจอดขวางถนนหรือมันก็ไปมองว่าไอ้นี่ไม่ใช่ไอ้นี่เป็นมองว่าตรงนี้เป็น อุปสรรคทำให้ไม่สามารถวิ่งไปได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
อืม
เมื่อเทียบกับ ปฏิบัติการที่มันทำอยู่เนี่ยไอ้ปรากฏการณ์พวกนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยมากนะครับ แล้วก็กลุ่มที่3ก็คือกลุ่ม
อืม
Food Delivery นะเราก็อาจจะมี Line ใช่ไหมครับที่ Line Man ที่สั่งอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้กินใช่ไหมครับ Grab
ฮะ
อือฮึ
Food อย่างเงี้ยในจีนก็จะมีเหม่ยถวนนะครับซึ่งในจีนนี่ก็แข่งขันกันดูเดือดเลือดพล่านมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มที่3ก็จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
sharing economy
กลุ่มกลุ่ม ที่
กลุ่มสี่
sharing economy
สี่ใช่ไหมครับอาจารย์ กลุ่มสี่
กลุ่มที่5ขอโทษกลุ่มที่ 5ครับ
อ่ะ อ้าว
เมื่อกี้ใน on demand มันมี3กลุ่มย่อย
ครับ
streaming
อ่าฮะ
ride hailing แล้วก็ food delivery
อ่าโอเค
แล้วก็กลับมาที่ category ใหญ่ก็คือกลุ่มที่ 5ก็คือ
ฮะ
อืม
sharing economy นะครับ
อืม
sharing economy ที่เราเห็นเป็นตัวอย่างใกล้ชิด มากที่สุดก็อย่างเช่น Airbnb ใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ที่เรามีห้องว่างๆอยู่แล้วก็ห้องนี้ไป แชร์กับใครต่อใครนะครับซึ่ง
อะฮะ
อืม
หลังๆเนี่ยตัว sharing economy เนี่ย มันก็ยังไม่ได้ถูก utilize
ค่ะ
มากเท่าที่ควรนะ
ค่ะ
อืม
ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น landscape ของ
อือ ฮึ
Digital Economy ครับ
โอ้โหห้าประเภท
อืม แต่ประเภทแบบ sharing economy เนี่ยน่าสนใจค่ะอาจารย์ค่ะบ้านเรายังไม่มีเนาะ
ฮะ มีเหมือนกันแต่ว่ายังน้อยมา
ก็
Airbnb ในบ้านเราก็มีใช่ไหมครับอาจารย์ผมยังเคยใช้บริการเขาเหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ ถูกแต่ว่า Airbnb ช่วงหลังเนี่ยก็ประสบปัญหามากเพราะว่ามันก็เหมือนกับหลายๆพื้นที่อะที่มันเริ่มมี
อืม
fraud มันเริ่มมี คนไม่ดีเข้าไปทำอะไรแบบนี้อะไรแล้วก็เลยทำให้คนขาดความมั่นใจถูกต้องไหมครับ
อืม ค่ะ
ฮะ
ตั้งแต่ไปถึงแล้วห้องไม่ตรงปกสกปรกรกรุงรังไปจนถึงแบบที่เป็นอาชญากรรมเลยก็คือมีเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดแอบซ่อนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ้อ ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้คงต้องคิดกันต่อไปนะ
อืม
ค่ะ
ครับในอนาคตเนี่ยมันน่าจะต้องมี
อาจารย์ ค่ะ
sharing and circular economies เพิ่มเติมด้วยซ้ำถูกต้องไหม
เป็นยังไงครับอาจารย์
อืม
circular economies เนี่ยประเทศไทยเราเองก็เริ่มมี social enterprises พูดถึงเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้นละ
ฮะ
ยกตัวอย่างเช่นนะครับASEAN Foundation เองเนี่ยได้รับการสนับสนุนจาก SAP แล้วก็ TikTok
อือฮึ
เรามีโปรเจกต์ชื่อว่า Social Enterprises Development Program เราชวน Social Enterprises เนี่ยมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ TikTok สอนเรื่อง Marketing SAP สอนเรื่องการทำธุรกิจนะครับ ตัวของCircular Economy Firm ที่ไทยเราเข้ามาเนี่ยชื่อว่า Moreloop
อือฮึ
Moreloop เนี่ยเป็นกลุ่มดีไซเนอร์กับกลุ่มเจ้าของโรงงานทอผ้า
อ๋
อืม
วัยรุ่นเลยครับ
อ
อืม
5-6 คนเขารวมตัวกันแล้วเขาพบว่า ณปัจจุบันนี้เนี่ยไอ้สิ่งที่เราเรียกว่า fast fashion
อือฮึ
fast fashion ก็อย่างเช่นเสื้อผ้าที่ทุกๆ3เดือนก็เปลี่ยนนะ
ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมแฟชั่นใหม่เนี่ยมันทำให้มีผลิตภัณฑ์บางอย่างตกค้างอยู่ในสต็อกเยอะมาก เขาเรียกว่า
อือฮึ
dead stock fabrics
ฮะ
ค่ะ
dead stock fabric ก็คือผ้าผืนผ้าทอแล้วที่ยังไม่ได้ตัดเย็บอะแล้วเก็บอยู่ในโกดังต่างๆ แล้วมันหมด season นั้นไปแล้วพอหมด season นั้นไปแล้วผ้าลายดอกแบบนั้น material แบบนั้นมันก็ไม่ถูกใช้ ประมาณการกันว่าในประเทศไทยมีผ้าแบบนั้นน่ะเก็บอยู่ในสต็อกแล้วไม่ได้ใช้เนี่ยสามารถที่จะตัดเสื้อได้700ล้านตัว
โอ้โห
<laughs> มหาศาลมากเดี๋ยวเรา
โอ้โห
มาก
แต่มันไม่มีใครใช้แล้วไงแล้วที่สำคัญคือบางครั้งเนี่ยมันไปติดเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเรื่องของอะไรด้วย
ฮะ
ค่ะ
ว่ามันเป็นการออกแบบ pattern ออกแบบการ ทอออกแบบ material อะไรไว้ถูกต้องไหมครับ
อือฮึ อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะไปปลดล็อกตรงนี้ว่าเอ๊ะผ้าพวกนี้เราสามารถที่จะเอากลับมาเขาก็เรียกชื่อ more loop เอากลับมาใช้อีกได้ไหมโดยการไป ช่วยกันนะครับในการที่จะเอาแฟชั่นดีไซเนอร์มาไปเจอกับเจ้าของโรงงานทอผ้าที่มี dead stock อยู่แล้วก็เอาเสื้อผ้าพวกนี้มาผลิตออกมาเป็นของที่จะเอามาขายได้ใหม่
อ
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเองก็
ืม
เนี่ย ASEAN Foundation เองก็มีโปรเจกต์แบบนี้นะครับตอนนี้SEDP
ค่ะ
เราก็กำลังจะเข้าสู่รุ่นที่4ละ นะครับก็เดี๋ยวก็จะมีการเปิดรับสมัคร Social Enterprises จาก10ประเทศอาเซียนแล้วก็เราก็จะมี partner เป็น SAP กับ TikTok นะครับในการที่จะช่วยกันเพียงแต่ว่าเราจะทำยังไงให้ไอ้ของแบบนี้ของที่มันเหลือใช้อยู่ของที่มันยังใช้ได้อยู่แต่มันยังไม่ถูกใช้เนี่ย circulate กลับเข้ามาในระบบ
อืม
อืม
ซึ่งแน่นอน Digital Economies มันจะเป็นตัวช่วยอย่างมาก ในการที่จะ matching ระหว่างไอ้สต็อกของที่มันมีอยู่กับ demand ที่เราอาจจะยังหาไม่เจอแต่จริงๆมันมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
การที่คนเข้าถึงโลกดิจิทัลได้มากขึ้นเนี่ยก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้มากขึ้น
โอ้
ในจีนเนี่ยเขามีพวกนี้หมดแล้วใช่ไหมครับอาจารย์สำหรับมอลูปเนี่ยเขามีแล้วยังครับอาจารย์
เนี่ยครับตอนนี้ผมเองก็ยังไม่ได้ลงไปถึงขนาดนั้นแต่ว่าเข้าใจว่าลองนึกดูว่าถ้าจีนเขาเป็นโรงงานของโลกอ่ะ
ใช่
เขาน่าจะมีเรื่องพวกนี้แล้วก็แน่นอนไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยบางทีก็ต้องไปคิดต่อด้วยนะว่ามันไปทำความลำบากมันไปทำการสร้างความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับประเทศอื่นๆหรือเปล่า
อืม
เพราะว่า
อืม
ของที่มันเหลือเนี่ยบางทีมันถูกคิดต้นทุนเข้าไปแล้ว
ค่ะ
ในการผลิตรอบแรกถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ฮะ
ตัวอย่างเช่น ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อย่างเงี้ยตอนแรกมีออเดอร์สั่งมา 10,000 ชิ้นสมมุติ แต่เวลาเขาผลิตเขาต้องผลิตมากกว่า 10,000 ชิ้นใช่ไหมเผื่อมันเสียเผื่อ
ฮะเผื่อเสีย
อืม
ไม่ผ่าน QC ถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
พุทผลิตมา 11,000 ชิ้น ไอ้ต้นทุนของ 11,000 ชิ้นเนี่ยมันถูกคำนวณเป็นราคาที่เขาขาย 10,000 ชิ้นไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดมันผลิตด้วยคุณภาพที่ดีเนี่ย QC มันผ่านไปแล้วทั้ง10,000 ชิ้นน่ะ
ค่ะ
ใช่
ไอ้ของที่เหลืออยู่ 1,000 ชิ้นเนี่ยมันไม่มีต้นทุน
ฟรี
มันไม่มีต้นทุนอืม
ใช่ไม่มีต้นทุน
เพราะฉะนั้นมันไม่มีต้นทุนเนี่ยมันเอามาขายเนี่ยมันจะกลายเป็นการดั้มตลาดหรือเปล่า
อ๋อฮะ
อืม
แล้วมันจะไปทำให้เกิดความบาดหมางกันกับอีกประเทศหนึ่งหรือเปล่าเพราะว่ามันผิดข้อตกลงทางการค้าถูกต้องไหมครับในแง่ที่ว่าคุณขายสินค้าราคาต่ำกว่าความเป็นจริง
ค่ะ อืม
แล้วมันจะทำให้เกิดการสุ่มเสี่ยงต่อการ
อืม
ใส่มาตรการกีดกันทางการค้าเพื่อตอบโต้การดั้มราคาแบบนี้
ค่ะ
การทุ่มตลาดแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องเป็นสิ่งที่ต้องคิดหนัก
ค่ะ
แล้วก็น่าพอมีแพลตฟอร์มอย่างเช่นพินตัวตัวอย่างเช่นทีมูที่ไปเหมาของพวกนี้มาแล้ว
อืม
อือฮึอืม
มาขายเนี่ย มันจะทำให้เกิด ปัญหาอะไรยังไงกับผู้ประกอบการซึ่งเขาต้องแบกรับต้นทุนจริงๆหรือเปล่า
อือฮึ ค่ะ แต่ถ้าหากว่า
พวกนี้
อืม
มองกันในแง่ circular economy อาจารย์ค่ะแล้วก็มองไปถึงเรื่อง
ใช่
climate change เนี่ยประเด็นแบบนี้มันจะช่วยโลกได้มากเลยทีเดียวนะคะอาจารย์คะ
ใช่
ถูก
อืม
ใช่ครับเพราะมันก็ดีอยู่กองทิ้งไว้ถูกต้องไหม
ค่ะ
ใช่
ครับ
ค่ะ
ก็มาขายราคา
และแน่นอนสำหรับผู้บริโภคทุกคนก็
ฮะ
happy ไหมซื้อของดีราคา
อืม
ใช่ครับเอามาขายราคาต่ำกว่าที่เราเคยขายสักนิดนึงแล้วก็เอา profit นั้นมา
ใช่
มอบให้กับ ASEAN Foundation น่าจะดี
ค่ะ
ครับ
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าเรา
<laughs> แหมจบสวยมากเลย
ตั้งวัตถุประสงค์ของเราตั้งแต่แรกครับว่าเราไม่ได้ทำกำไรเพียงเพื่อให้เรารวยอย่างเดียวเ
ฮะ ใช
ค่ะ
่
พื่อตอบแทนสังคมด้วยกิจกรรมแบบนั้นเขาเรียกว่า
จริง ค่ะ
social enterprises ครับ
ค่ะ
อา